แหมเป็นไงคะพี่เจี๊ยบทำไม
ครับ ชื่นใจฮะ
พ่อกับแม่ของเกดบอกให้รวยทุกวัน <laughs> ไม่รวยสักทีค่ะอ่าใช่ใช่ไม่จริงๆพูดเล่นค่ะก็รู้สึกว่าพ่อกับแม่เรา
อ๋อเหรอ ค่อยๆค่อยๆทำไปอ่ะ ก็ถือว่าเป็นพรที่ดีใช่ไหม ครับ
ให้พรยังไงก็ประเสริฐอย่างที่น้องตุ้มตามบอกซึ่งก็ต้องบอกว่าวิธีของแต่ละคนเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ก็เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายๆมากไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากเลยนะคะ
ครับ ครับแต่ว่ากิจกรรมดีๆของคนบันเทิงที่ทำเพื่อพ่อหลวงของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับกลับมาติดตามกันต่อได้ช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาช่วงที่สองของ Spring Entertain นะครับแหมช่วงนี้ยังมีเรียกว่า
ค่ะ
สิ่งดีๆที่คนบันเทิงนั้นจัดทำขึ้นเพื่อถวายพ่อหลวงของเรากันให้ได้ชมกันต่อ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะพี่เจี๊ยบต้องบอกว่าเพราะว่าเรายังอยู่กับบรรยากาศของความปลื้มปิติเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ขอนำอีกหนึ่งบทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม
บทเพลงนี้มีชื่อว่าทรงพระเจริญ
อ้าว
ซึ่งต้นฉบับนี้
คุ้น
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อย่าบอกว่าของพี่ป้อมพี่โต๊ะนะไม่ใช่นะไม่ใช่ของเวอร์ชันอัศนีวสันต์
ๆอ่า ไม่ใช่เพลงใหม่ใช่ไหมเพลงนี้
ไม่ใช่เพลงใหม่ค่ะเพลงนี้ปีที่แล้วออกมาแล้วค่ะ
อ่า อ้าวแล้วเอามาฟังทำไมครับน้องเกด
อ้าวก็เขามีการนำมา cover ใหม่
อ่า
โดยศิลปินกลุ่มศิลปินที่ต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้เป็นขวัญใจวัยรุ่นที่มาแรงมากๆ Room เธอร์ตี้ไนน์ ค่ะ
โอ้วงนี้นี่เขาบอกว่าโด่งดังมาจากการนำเพลงมา cover นั่นเอง
cover ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่านำมา
อ่า
cover แล้วจะเพราะแล้วก็ซาบซึ้งกินใจกันสักแค่ไหนค่ะ
ครับ
อยากจะรู้หัวใจพระองค์นั้นทรงทำด้วยอะไร เหตุอันใดจึงมีความรักมากมายให้ได้กับทุกคน อยากจะรู้ร่างกายพระองค์ทำไมจึงถึงอดทน แบกภาระที่มีมากล้นคนเดียวอย่างไร
เป็นเจ้าฟ้าที่ยืนข้างล่างแบกไพร่ฟ้าเอาไว้บนไหล่ อยากรู้พระองค์เคยคิดเหนื่อยบ้างไหม
อืมรู้จักแว่นใหญ่ด้วยเหรอเราเนี่ย
ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ขอจงทรงพระเกษมสำราญเพราะวรกายและพระทัยทรงพระเจริญ พระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย จากใจพระโสกนิกรของพระองค์
ต้องบอกว่าถ่ายทอดความรู้สึกรักและเทิดทูนในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินของคนไทยได้อรรถรสของความไพเราะลึกซึ้งไปอีกแบบนะคะสำหรับกลุ่มศิลปินขวัญใจวัยรุ่นที่กำลังมาแรงอย่าง Room เธอร์ตี้ไนน์ ซึ่งประกอบไปด้วยสองนักร้องนำทอมอิสรา มนชุติมนและก็มือกีตาร์อย่างพี่แว่นใหญ่โอรานชูใจนั่นเองซึ่งเพลงนี้เราจะได้เห็นพี่แว่นใหญ่เขาขับร้องด้วยนะคะพี่เจี๊ยบ
ครับ เออต้องบอกใครที่เป็นแฟนรูมนี่ก็
ค่ะ
คงจะได้กรี๊ดกันเพิ่มขึ้นนะเพราะปกติแว่นใหญ่ออกมานั่งเฉยๆครับ
อืม ค่ะ ใช่ปกติแล้วนี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าต้องการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อในหลวงของเรานะคะนี่ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ
อืม ครับ ครับ อืม ฮะ
ค่ะ ซึ่งเขาได้นำบทเพลงทรงพระเจริญนะคะมา cover ซึ่งบทเพลงนี้
อืม
Original Version เป็นของคณะ The Begin ซึ่งเจ้าพ่อเพลงรักบอยโกสิยพงษ์เป็นคนแต่งขึ้นตั้งแต่เมื่อปีก่อนค่ะ
อืม ครับ
ตอนช่วงที่น้ำท่วมหนักในหลายๆจังหวัดของประเทศ
อืม ครับ
แล้วพี่บอยนะคะก็มีโอกาสได้เห็นน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นกำลังทรงประชวรแล้วก็ประทับอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
ครับ
พระองค์ท่านได้เสด็จออกจากโรงพยาบาลเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือ
อืม
ด้วยทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ
ครับ
อ่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะคะที่อยากร่วมซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน แล้วก็อยากฟังเพลงทรงพระเจริญ cover version Room สามสิบเก้า ก็สามารถคลิกเข้าไปฟังแล้วก็ชมคลิปของพวกเขากันได้ที่เว็บไซต์
อืม
ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ
อ่า ใครที่เป็นแฟนรูมก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าจะหาฟังเพลงของรูมได้ที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าคงจะได้เขาเรียกว่าเพลงเอ่อวงนี้เนี่ยโด่งดังมาจากการ
ค่ะ ค่ะ
cover แล้วก็เอาบทเพลงเนี่ยไปโพสต์ไว้ในเว็บ YouTube ใช่ไหมโด่งดังมาตั้งแต่อยู่เมืองนอกแล้วครับ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นวงขวัญใจวัยรุ่นมากๆ
ใช่
แต่ว่าพี่เจี๊ยบไปดูทีท่าว่าเราเป็นแฟนคลับเขาเนี่ย
อ้าว ก็อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่ม
มันขัดกันนะ
อยู่ในกลุ่มกันต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยวงนี้นี่เขาบอกว่าทำเอาต้นฉบับหลายคนงอนไปแถบๆพอร้องปุ๊บเนี่ยวิวท่วม
อ๋อ ค่ะ อืม
เรียกว่าเจ้าของต้นฉบับนี่อายไปเลย
ค่ะ อืม ต้องบอกว่าค่ะ
ต้องบอกว่าเสียงร้องของเนี่ยส้มฉุนเราเนี่ยนะครับ
อืม
น้องทอมเรานี่แหละใช่ไหมเสียงดีมากกระชากใจครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เอาละครับ และช่วงทุกวันอังคารแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องมีช่วงสุดท้ายครับ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ YouTube เอามาฝากกัน
ค่ะ
ซึ่งปกติน้องเจลลี่เนี่ยเขาจะต้องพาไปหาไปดูซิว่าเจ้าของคลิปเจ้าของวิวเยอะๆใช่ไหมที่มีวิวสูงๆใน
โดนโดนเด็ดเด็ดค่ะ
YouTube เนี่ยไปดูซิว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันใช่ไหมวันนี้ครับเพื่อเข้ากับวันพ่อแห่งชาติเจลลี่เขาเปลี่ยนแนว
ค่ะ อืม
ไปรวบรวมเอาบทเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติพ่อหลวงของเราเนื่องในปีมหามงคลปีนี้เอาเฉพาะในปีนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าเพลงไหนมีอันดับ top view สูงสุดกันบ้าง
อืม
จัดมาให้ได้ชมกัน ห้า อันดับ อยากรู้ไปตามน้องเจลลี่ไปเลยดีกว่าไหม
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับในช่วง ยู ดู YouTube ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เนื่องในวาระมงคลครบ เจ็ด รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยูดู YouTube วันนี้จะขอรวบรวมบทเพลงเทิดพระเกียรติที่แต่งและปล่อยมาให้ชมกันในปีนี้ ห้า บทเพลงเทิดพระเกียรติที่มีคนคลิกไปดูมากที่สุดใน YouTube จะเป็นเพลงไหนบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกา
ไปเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากันเลยนะคะ กับกระแสความนิยมที่กว่า เจ็ดหมื่นสองพัน วิว นั่นก็คือขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป จากปลายปากกาของสุดยอดนักแต่งเพลงมือฉมัง พี่ดีนิติพงษ์ห่อนาค เพลงนี้ยังได้สองพี่น้องโชติกุล อัศนีวสันต์ไปเป็นผู้ถ่ายทอดความจงรักภักดีค่ะ
เด็กเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
อันดับที่สี่ต้องบอกว่าเป็นบทเพลงที่กำลังมาแรงมากๆนะคะ เพราะต้องบอกว่าเพิ่งปล่อยออกมาได้ฟังเพียงสัปดาห์กว่าๆ
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ก็ดันยอดวิวสูงทะลุ หนึ่งแสนวิวไปเรียบร้อยแล้ว กับตามรอยพระราชา นอกจากเนื้อหาที่กินใจคนไทยแล้ว เสน่ห์ของเพลงนี้ก็น่าจะอยู่ที่การให้พี่เบิร์ดมาเป็นผู้ตอบคำถามเกี่ยวกับความอยากรู้ของเด็กๆเกี่ยวกับในหลวงนั่นเองค่ะ
ท่านอยากจะทรงเห็น เมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
น้ำพระทัยกว้างใหญ่มหาศาลส่งงานไม่เคยว่างเว้น
ส่วนอันดับที่สามก็ได้แก่ครองแผ่นดินโดยธรรม บทเพลงนี้กระทรวงกลาโหมร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทย
พระองค์ทรงเป็น
กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตาน้ำของแรงบันดาลใจ
ส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนไทยทุกภาคส่วนจัดทำขึ้น ความพิเศษก็อยู่ตรงที่การใช้ผู้เข้าร่วมบรรเลง และขับร้องมากที่สุดถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ซึ่งก็มียอดวิวสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น วิวเลยทีเดียว
ความเพียรแม้นยามใดบ้านเมืองจะมืดมนเหลือแต่หนทางเดินที่วนเวียน
พระราชดำรัสดังแสงเทียนส่องให้เห็นถึงปลายทาง
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม
หกสิบห้าปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา
มาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะคะ เพลงนี้มีผู้คลิกเข้าไปชมสูงถึง สองแสนสองหมื่น วิว เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าผู้ปิดทองหลังพระ โดยสุดยอดศิลปินเพลงเพื่อชีวิต น้าแอดคาราบาว เพลงนี้น้าแอดได้อัญเชิญพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบเต็ม ไปใส่ไว้ในเนื้อเพลงได้อย่างมหัศจรรย์ถึงขนาดที่ว่าพระองค์ท่านทรงตรัสชมว่าแอดคาราบาวเก่งมากที่นำชื่อเรามาใส่ไว้ในเนื้อเพลงได้ค่ะ
ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในหลวงของแผ่นดิน
และก็มาถึงบทเพลงเทิดพระเกียรติในปีมหามงคลนี้ ที่มียอดวิวใน YouTube สูงที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งกว่า สามแสน วิว ซึ่งก็ได้แก่บทเพลงในหลวงของแผ่นดิน จากค่าย Exact Scenario ของบอยถกลเกียรติวีรวรรณเพลงนี้ได้ศิลปินนักร้องนักแสดงจากค่าย Exact ไปร่วมกันถ่ายทอดสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระองค์ท่านได้อย่างสุดแสนประทับใจค่ะ จริงๆ แล้วนอกจาก ห้า บทเพลงที่ You Do YouTube นำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้ ยังมีอีกหลายบทเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านผู้ชมสามารถเข้าไปชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ You Do YouTube วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างครับน้องเกดครับถูกใจไหมครับห้าอันดับ
ค่ะ ถูกใจค่ะ แล้วก็ฟังทีไรขนลุกทุกทีเลยค่ะพี่เจี๊ยบซาบซึ้งมากๆค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการ Spring Entertain ก็หมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแปดโมงครึ่งวันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะรู้หัวใจพระองค์นั้นทรงทำด้วยอะไร เหตุอันใดจึงมีความรักมากมายให้ได้กับทุกคน อยากจะรู้ร่างกายพระองค์ทำไมจึงถึงอดทน แบกภาระที่มีมากล้นคนเดียวอย่างไร
เป็นเจ้าฟ้าที่ยืนข้างล่าง แบกไพร่ฟ้าเอาไว้บนไหล่